และก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า @nn5566 ย้ำนะครับ @nn5566 ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดี FC เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์ เซียนพระหน้าตาดีสัญจรนะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเช่าพระเนื่องจากว่า เมื่อวันพุธแล้วก็พฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยไปเช่าพระอยู่2เจ้านะครับ คือด้วยสถานที่ในร้านกาแฟเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยครับมันมีโต๊ะกลมๆเล็กๆเนี่ยมันเลยไม่สามารถที่จะตั้งกล้องถ่ายได้เพราะผมไม่เอาขาตั้งอันยาวไปนะครับก็เลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้กับพี่ๆเพื่อนๆเนื่องจากว่าพระทั้ง2ชุดเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับก็คือสำหรับเจ้าแรกนะผมก็นัดอยู่ที่ตรงเซ็นทรัลพระราม 9นะครับก็ได้มาทั้งหมด9องค์ก็คือองค์แรกเป็นพระปิดตาปลดหนี้ เนื้อใบลานหลังยันตรีนะครับปี 2521ถึง2523 ทางด้านหน้าและด้านหลังก็ถือว่าเป็นพระที่มีความแห้งแล้วก็เดิมๆดีนะครับสำหรับองค์ที่2ก็เป็นพระปิดตายันดวงเล็กเนื้อใบลานนะครับสภาพผิวตึงๆแล้วก็นิ้วมือนิ้วเท้าเม็ดประสกนี่ค่อนข้างจะชัดด้านหลังยันก็มีความลึกคมชัดดี องค์นี้จะเป็นพระผงกรรมฐานนะครับ เป็นเนื้อเกสรมาสภาพแบบพร้อมทอง เนื้อโซนนี้ยังไม่ใช่โซนที่นิยมนะครับเป็นเนื้อเกสรที่ มีความขาวๆเหลืองๆยังไม่ใช่โซนเข้มด้านหลังตัวหนังสือและยัน ก็ถือว่าคมลึก นะครับคมชัดดีนะครับต่อไปเป็นสมเด็จคะแนนหลังยันตื้นมาพร้อมทองนะครับจำนวนการสร้างของรุ่นนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับหลักหมื่นองค์ด้านหลังเนี่ยยันจะเบลอๆหน่อยสมก็เป็นชื่อของคำว่ายันตื้นเลยนะแล้วองค์นี้ครับเป็นพระยอดขุนพลเนื้อทองแดงนะครับมาพร้อมทองเหมือนกันถ้าใครติดตามแบดโอลิมปิกจะเห็นว่าคุณรวุฒิพุทธิสารนะครับ เหรียญเงินโอลิมปิกเนี่ยเขาห้อยองค์นี้อยู่นะครับองค์นี้ผิวถือว่าสวยครับแดงหน้าแดงหลังเทียมคันด้านหลังจะมีการต่อโค้ดอุอยู่ด้านหลังนะครับ สององค์นี้จะเป็นรุ่นเดียวกันเป็นรุ่นเหรียญฉลองพัดยศเล็ก ปี 2521 ด้านหน้าจะมีโค้ดดาวตอกอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับแขนด้านขวาของหลวงปู่ ด้านหลังจะเป็นยันตรีนิสิงเห สภาพก็ถือว่าน่ารักดีฮะ และสององค์นี้จะเป็นพระผงของขวัญเนื้อเกสรนะครับองค์ทางด้านซ้ายมือเนี่ย จะเป็นเนื้อเกสรแบบไม่ฝังตะกรุดนะครับจะเป็นเนื้อเข้มๆหน่อยองค์นี้สภาพสวยครับ มีติดรางวัลจากงานประกวด ของสนามเล็กเนี่ยมา1ใบส่วนด้านขวาเนี่ย จะเป็นเนื้อผงเกสรครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะโซนเข้ม เข้มๆเลยเขาเรียกว่าเข้มแบบเขียวขี้ม้า ถ้าเนื้อแบบนี้นะเข้มๆแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะมีตะกรุด1ดอกนะครับ ด้านหลังก็ถือว่ากดพิมพ์ได้ลึกพอสมควรฮะสภาพก็ถือว่าน่ารักดีครับ แล้วก็สำหรับอีกเจ้าหนึ่งครับก็ไปเช่าที่สีคอนศรีนครินทร์นะครับก็บ้านนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าได้พระที่เป็น limited หน่อยนะครับก็คือสร้างน้อยก็เป็นล็อกเก็ตรุ่นพนมมือนะครับเป็นรุ่นลูกศิษย์สร้างนะครับจำนวนการสร้างเนี่ยประมาณ20อันนะเท่าที่พบเจอเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ฉากสีเทาแล้วก็ฉากสีฟ้านะครับด้วยความพิเศษของล็อกเก็ตรุ่นนี้เนี่ยลูกศิษย์เนี่ยได้สร้างมาถวายหลวงปู่แล้วก็ได้นำผงพุทธคุณนะฮะเป็นเนื้อผงเกสรบวกกับตะกรุด แล้วก็มีเกศาแล้วก็มีสายสิญจน์เนี่ยมาแปะไว้ทางด้านหลังแล้วก็ ขอความเมตตาของหลวงปู่เนี่ยให้อธิษฐานจิตให้ในล็อกเก็ตรุ่นนี้ทั้งหมดนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพระสวยอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระปิดตาเงินล้านเนื้อใบลานนะครับบล็อกสายฝนนะฮะ ที่เห็นเม็ดดำๆตรงบริเวณใต้ข้อมือมานิดนึงกับตรงหัวเข่าทางด้าน ซ้ายมือของพระเนี่ยเป็นเม็ดดำๆอันนี้คือเป็นลักษณะของก้านธูปนะครับแล้วก็เป็นเม็ดมวลสารที่ได้มาจากวัดมฤคทายวันเอามาตำบดละเอียดนะครับแล้วก็ผสมในมวลสารของพระรุ่นนี้ด้วย ด้านหลังคมชัดลึกแบบนี้ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับเราก็ได้สมเด็จคะแนนหลังยันลึกเนื้อเกสรมา1องค์จำนวนการสร้างของรุ่นนี้ประมาณ 1,200 องค์ครับสาเหตุที่เรียกว่ายันลึกก็เพราะว่าด้านหลังเนี่ย ยันคมชัดลึก เห็นยันตรีนิสิงเหด้านบนเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะด้านล่างเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีแบบชัดๆเลยองค์นี้ก็เป็นสมเด็จคะแนนอีกหนึ่งรุ่นนะครับเรียกว่าสมเด็จคะแนนหลังเยือนอินเดียเป็นพิมพ์เล็กสร้าง 3,500 องค์ครับรุ่นนี้ด้านหลังจะเป็นสถูปพุทธคยานะครับอยู่ที่ด้านหลัง พระพิมพ์ค่อนข้างจะตื้นฮะทำให้สถูปเนี่ยติดชัดยากมากๆองค์นี้ก็ถือว่าน่ารักดีฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ติดลึกมากเท่าไหร่ตามด้วยจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเป็นพระปกใบมะขาม หลังยันตรีนิสิงเหปกใบมะขามหลังยันตรี รุ่นนี้จะสร้าง ประมาณแค่หลักไม่กี่ร้อยองค์เท่านั้นเองนะครับถือว่าค่อนข้างจะหายากองค์นี้จะเป็นพระปิดตาข้าวตอกแตกเนื้อตะกั่วจำนวนการสร้างก็ถือว่าไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ตรงบริเวณมือเนี่ยจะมีไขตะกั่วขึ้นถือว่าเป็นพระค่อนข้างจะผิวเดิมด้านหลังจะมีการตอกโค้ดต่อเต่า เอาไว้ที่ด้านหลังทุกองค์นะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับสองบ้านที่ผมไปเช่ามานะครับดูรูปกันเต็มๆแล้วก็ถือว่าพระค่อนข้างจะสวยแล้วก็น่ารักดีนะครับสำหรับใครที่จะส่งพระมาขายผมนะครับ add ไลน์มาได้ที่ @nn5566 @nn5566 มีตัว @ หรือตัว at นำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะแล้วก็ผมมารับเช่าทั้งพระเครื่องพระบูชาเหล้าเก่ากระเพาะปลาเก่าเครื่อง ลางของขลังทั้งหมดนะครับแล้วก็เครื่องลายคามโต๊ะมุกเนี่ยผมรับเช่าทั้งหมดเลยนะครับใครที่ส่งรูปมาให้ผมเนี่ยอย่าลืมนะครับแนบราคามาด้วยนะครับว่าท่านต้องการที่จะออกในราคาที่เท่าไหร่ครับจะได้คุยกันด้วยความที่เข้าใจแล้วก็กระชับมากขึ้นนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งนะครับก็เมตตากรุณากดให้ด้วยทุกๆอย่างเลยเพราะว่าปีนี้ผมก็ตั้งเป้าว่าอย่างน้อยๆอยากจะมีสัก 100,000 Subscribe ครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ติดตามกันใน EP ถัดไปนะครับว่าผมจะได้พระอะไรนะครับจากบ้านไหนครับขอบคุณมากครับ